สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กันด้วยนะคะ อ่ะเรามาตามต่อลาวพัฒนาของเรานะคะลาวพัฒนาของเรางวดที่แล้วนะแอดลงให้นะคะ เราหลุดไปนะคะ แต่เข้าที่โค้งสุดท้ายที่ เก้าหก นะคะ เก้าหก เนาะเดี๋ยวแอดจะขึ้นที่หน้าปกให้นะคะ เพราะว่า อ่ะแอดทำเป็นคลิปสั้นเนาะนะคะทำเป็นคลิปสั้นแล้วก็ไม่ได้ลงที่กระดาษไว้นะคะ เดี๋ยวลง แคปหน้าจอแล้วก็ขึ้นที่หน้ากระดานให้แล้วกันนะคะ เข้าที่ เก้าหก แต่เป็นที่ชุดกันนะคะ ชุดกันเนาะก็แถบสีเหลืองๆให้เห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็ใครหยิบยกเข้าไปเป็นแนวทางในโค้งสุดท้ายก็ยินดีด้วยนะคะ ส่วนสูตรคำนวณของเราที่แอดลงให้คลิปแรกนะคะ ก็หลุดไปนะคะขออภัยด้วยนะ เนาะก็เลยแบบอ่าเอาอีกสูตรหนึ่งนะคะ ลองมาทำดูเนาะก็เลยได้หลักเก้านะคะ คิดว่าเก้าน่าจะมาด้วยก็เลยให้ที่เก้าหกไปนะคะ ก็มาจริงๆนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ในงวดที่แล้วเนาะ สำหรับใครที่ตามในโค้งสุดท้ายของเรานะคะ ส่วนในอีกคลิปหนึ่งก็ขออภัยด้วยนะคะ เราหลุดนะ เอาวันนี้ตามต่อนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆแล้วกันนะคะ ตัวเด่นของเราก็จะมีที่เด่นแปดนะคะ อ่าเด่นเจ็ด และเด่นหกนะคะ เนาะตัววิ่งรูดน่าจะเป็นที่เลขแปดและเลขหกนะคะ แต่หกกับเก้าก็ระวังด้วยนะคะหกกับเก้านะระวังด้วยนะคะ ตัวตัวเดียวกันเนาะถ้าใครไปอ่า รับชมในช่องอื่นนะคะ ตัวเลขนะคะ เป็นที่เลขเก้านะคะ ก็ลองพิจารณากันเอาเนาะว่าจะมาที่เก้าหรือหกนะคะ ส่วนในตัวเจาะของเราก็จะมีที่แปดสี่ แปดสามนะคะ แปดสอง เจ็ดสี่นะคะ เจ็ดสาม เจ็ดสอง แล้วก็ที่หกสี่นะคะ หกสามและหกสองเนาะ นะคะแปด สามกับแปดตัวตัวเดียวกันนะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็ นะคะเจ็ดแปด แปดแปดนะคะ หกแปดนะคะ ก็ลองพิจารณากันเอาเนาะนะคะหกกับเก้าตัวตัวเดียวกันเนื่องจากสำคัญนี่แหละก็กลัวเหมือนกันนะ กลัวเขาตีลังกานะคะเนาะนะคะ ถ้าใครชอบเบิ้ลหก หก เก้า เก้าก็ติดไว้ได้เลยนะคะ กันเบิ้ลไว้ให้ด้วยก็ได้อะ กันเบิ้ลนะคะเผื่อใครชอบที่เบิ้ลเนาะ นะคะ หกหก เก้าเก้านะคะเนาะถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ ส่วนในชุดสามตัวนะคะ ในชุดสามตัวก็จะมีที่ นะคะ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า เอ้ยไม่มีเก้าเนี่ยแอดว่าจะเขียนหกนะ ไม่เป็นไรเนาะหกกับเก้าตัวเดียวกันก็กลับหัวกันด้วยแล้วกันเนาะ หกเก้า สองแล้วกันมันมาแบบนี้นะคะว่าจะเขียน ว่าจะเขียนหกนั่นแหละแต่มันเป็นเลขเก้าอ่ะขอกลับหัวหกด้วยแล้วกันนะคะ หกแล้วก็เก้าอย่างนี้แล้วกันเนาะเอออ่ะตวัดหางนิดนึงนะคะมันว่าจะเขียนหกแต่ไปเก้านะคะก็เผื่อมันเป็นหกและเก้าเนาะ ก็ระวังกันด้วยนะจ๊ะแล้วก็จะเป็นที่ศูนย์ นะคะถ้าศูนย์มาเนาะถ้าใครชอบหลักศูนย์ก็นำศูนย์นี่แหละไปจับกับตัวเด่นตัวอะไรได้เลยนะคะเผื่อเข้ามานะเพื่อนหาตัดเล่นสองตัวได้เลยเนาะใครชื่นชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะจ๊ะ อ่าในหลักเจ็ดนะคะถ้ามาในหลักเจ็ดก็น่าจะเป็นที่ศูนย์ เจ็ด แปดนะคะ แอดว่าสามมันอาถรรพ์อยู่นะสามมายากอยู่นะแอดเลยไม่ชอบสามเหมือนกันนะนะคะใครไม่ชอบสามก็เปลี่ยนสามเป็นแปดหรือห้าก็ได้เนาะ แล้วแต่เป็นพี่เป็นเพื่อนไปจับเลขเอานะคะเพื่อนค่ะเนาะแอดก็ให้เฉพาะแนวทางเนาะก็ไม่รู้มันจะมาที่ตัวไหนนะคะ ก็พิจารณากันเอาแล้วกันเนาะถ้าเป็นหลักศูนย์แอดชอบที่ศูนย์เก้า ศูนย์หกนะคะและก็ที่ศูนย์แปดนะคะถ้าชอบเนาะแอดชอบที่ศูนย์แปดและศูนย์เก้านะคะ ถ้าใครชื่นชอบหลักศูนย์นะคะก็ตามได้เลยเนาะนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะก็พิจารณากันเอาเนาะอ่ะส่วนตัวเน้นนะคะตัวเน้นเนาะ ตัวเน้นนะคะก็จะมีที่แปดสี่นะคะ แปดสอง เจ็ดแปด เจ็ดสามนะคะ ก็แล้วแต่พี่ๆเพื่อนๆพิจารณากันเอาเด้อนะคะเราไม่รู้เขาจะเข้าที่ตัวไหนเนาะ แอดชอบที่หลักแปดและหลักหกนะคะ ก็จะเป็นที่หกแปด หกสามนะคะ แล้วก็จะเป็นที่ หกสอง หกสอง เก้าสองนะคะ ขอกลับหัวตัวนี้นะคะเพราะว่า ถ้ามาก็น่าจะเป็นตัวนี้ไหมนะคะก็เป็นที่หกสอง เก้าสองแล้วกันนะคะส่วนตัวอื่นใครจะกลับหัวก็แล้วแต่พี่ๆเพื่อนๆพิจารณากันเอานะคะแอดก็ไม่รู้เขาจะมาที่ตัวไหนเนาะก็ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะคะเดี๋ยวแอดลงที่โค้งสุดท้ายให้ด้วยนะคะขอพิจารณาตัวเลขอีกทีหนึ่งนะคะเผื่อเราเข้าที่โค้งสุดท้ายนะคะก็รอชมกันนะคะว่าโค้งสุดท้ายของเราจะมาที่ตัวไหนเนาะ นะคะโค้งสุดท้ายก็อาจจะมีแค่ประมาณหกคู่นะคะทั้งชุดกันนะคะอาจจะเป็นแค่หกคู่เนาะ นะคะถ้าใครรอโค้งสุดท้ายก็รอดูได้นะคะตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะถ้าชื่นชอบก็แคปหน้าจอไปได้เลยนะคะไม่ชอบปล่อยผ่านนะคะยังไงแอดก็ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีแล้วกันนะคะขอบคุณทุกกำลังใจดีๆทุกคอมเมนต์ดีๆนะคะขอบคุณมากๆที่อยู่เป็นเพื่อนกันด้วยดีเสมอมานะคะขอให้พี่ๆเพื่อนทุกท่านโชคดีค่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณทุกกำลังใจดีๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ